สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวน้อยกันนะมาใน episode สาวน้อยเข้าครัวนะจ๊ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอ่า เนื้อย่าง กินกับซอสญี่ปุ่น กิวคากุเด้อซอสสองอัน สิลองเบิง ว่า อืมคือแนมบ่เห็นเนาะบัด สิลองเบิงว่ามัน มันเป็นรสชาติแนวใดเนาะอันหนึงก็เป็น รสงา อีกอันหนึงก็สิเป็น รสหยังรสอัน radish radish เออ radish ญี่ปุ่นเนาะหัวไชเท้าญี่ปุ่นเนาะ ก็สิเป็นสองซอสนี้ มื้อนี้เฮาก็มีผักหลายอย่าง เดี๋ยวมาเบิ่งแล้วกันเนาะว่าสาวน้อยมีหยังแหน่ผัก ผักก็สิมีอ่า พริกเนาะพริกหยวกสีหลายๆสี <laughs> กำลังสี กำลังสิไปทางเขาละพี่น้องพริกหยวก อ่า ซุกินี่ แล้วก็ บักเขือยาวม่วง กะหล่ำ อ่าบักอื้อ <laughs> บักอื้อบ้านเฮาบักอื้อญี่ปุ่นแล้วก็เห็ด กระเทียมก็สิใส่อยู่สิเอามาเพิ่มอยู่จักสองหัวเนาะ แล้วก็อ่า หอมหัวใหญ่ อ่าสิเพิ่มซอสนี้มักแรงซอสอ่า ซอสบักพริกของ จีน บ่เผ็ดดอกหั้นว่าเผ็ด spicy เพิ่นว่าบ่บ่เผ็ดจักเม็ด <laughs> มันสิออกมันๆแหน่พี่น้อง แล้วก็อัน เนื้อ เนื้อสเต็กแบบ ทุบแล้วเนาะแล้วก็ตับ ก็สีคือเป็นตาย้านแท้ละตับนี่ ตับ แล้วก็เนื้อหมูสไลด์ เนื้องัวสไลด์เนื้องัวก็สิเป็น อ่า โอ้ก็ Angus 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 beef brisket เนาะ นี่ก็คือ ส่วนประกอบที่ สิทำการย่างในมื้อนี้ เนาะจ้ะ อ่ะสาวน้อยก็สิมาทำการหั่นการละการล้างผักเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะ It's bigger than my stomach. อ่านี่ก็เตรียมเนื้อเตรียมเตรียมผัก เรียบร้อยแล้วเลยจ้า ก็ เบิ่งหลายอยู่สำหรับกินสองคน แต่ว่าคันกินบ่เบิดก็เก็บไว้คือเก่าพี่น้อง เก็บไว้ถ้ากินอ่ารอบหน้าเนาะ อาหารเฮาก็พร้อมแล้วพี่น้อง <laughs> เรียงรายหน้ากระดานแฮง <laughs> เพราะว่าสิเอ่อกินแล้วก็เบิ่งโทรทัศน์ไปนำแหมจ้ะ <laughs> ก็สิออก ทางขวางแหน่โต๊ะแหม <laughs> ตาลิโตนสาดนี่แหละแนวกินเนาะ <laughs> คุณลุงแคลรี่แล้วก็พร้อมแฮง เครื่องดื่มแล้วก็พร้อม ปะเนื้อคือมาหลายแท้ <laughs> สิกินเบิดบ่นี่ผักก็หลายแฮงกินสองคนเด้นี่ <laughs> บ่เบิดดอกคันบ่เบิดก็สิเก็บไว้ถ้ากินมื้อใหม่เนาะจ้ะเนาะ The life will be too good.
That's an awful lot.
Yeah, I like it. I like it this way.
That's the one you didn't want to get.
There you go. พร้อมเด้อพี่น้องพร้อมแห้งพร้อมแห้งตอนนี้ ตะเขียบสั่นแล้วตะเขียบสั่นแห้งตอนนี้ อ่ะคำแรกเด้อจ้ะ ว่าหมูคือฮ้อนแท้เนาะสิบ่ลวกสิบ่ลวกปากบ่เนาะบ่เนาะ
Mm-hmm. That's good.
อืม แล้ว อืม Good sauce too. ค น
Probably should put some more meat on there.
คนไทยเฮา จริงๆก็เผา ผ่าเขาก็ได้ อืม อืมแบบ อืมมาหั่นซอสเพิ่นหั่นซอสถั่วซอสงาด้วยพี่น้อง มาเป็นซอสอันหัวไชเท้าญี่ปุ่น ready อืมอืมจะบ่ไหวแค่มแห้ง
Kind of feel like we need to put more of the vegetables in the middle and put the meat on the outside. We need to put more meat on there.
อือฮึ
More meat.
มาไม่เนาะ
Meat, lady, meat.
Have a slice beef. Slice meat good.
We don't have any sliced beef.
Oh, this one.
Where you want
อืมอืมเห็ดแม่เห็ดแม่มาเด้อพี่น้องแซ่บแฮง
I kind of feel like you could kind of write down some of the ingredients in some of these sauces and just go ahead and make your own. I mean, these aren't, these are good, but you could probably make a pretty good one.
อืมว่าไปโหลดเขาเนี่ยเพื่อสิกินจะเฮ็ดเองโหลดซอนอ่ะ
Oh, I never did see that one.
อืมกระเทียมมันพี่น้อง <laughs> ปากก็สิเหม็นหน่อยๆเด้อ <laughs> แต่ว่าแซ่บเสียข่อย
แซ่บบ่
แซ่บอยู่เนื้อสุกบ่ทันล่ะพี่น้องเอ้ยคนกินคนกินหิวปานหิวแห้งปากกระสุกบ่ซันอืมโอ้ยบ่ไหวอีหลีซอสอันที่สองตัดสินใจถูกแล้วที่ซื้อมาสองสองซอสสองอัน <laughs> สองอย่างจมูกจมูกอะไรอื้อบ่ไหวบ่ไหวอืมเนื้อก็สุกบ่ทันผักก็สุกบ่ทันเด้อพี่น้องแต่คนนี่หิวแฮงอืมกระเทียมได้ใจอีหลีหืน หมูข่อยก็บ่สุกจักเที่ยบาด <laughs> กินหมูดิบบ่ <laughs> แต่บ้านเรายังก้อยหมูอยู่ดอกเนาะ <laughs> คนหายใจอยู่ข้างๆก็หายใจเสียงดังเว้ย หมาข่อย <laughs> มันอยากกินนำ <laughs> บ่แม่นคนดอกหมา มากินหดเห็ดหดเห็ดหดเห็ดก่อนก็ได้
Mm.
Healthy.
Ah, I don't know if you're talking to somebody or if you're just talking to imaginary people down there.
Yep, I'm any people that watching me. Mm. Maybe. How you like it? Really good? Can't even talk? Okay. จนแก้ว
Kampai,
กำปาย
ching ching,
อือฮึ
chin chin.
ชนแก้วกับพ่อใหญ่ก่อนอืมอืมฮ้อนคักอืมแซ่บอืมไฟลุกคักบาดจะลุกส่ำใดบาดอืม
We need some more. Got side put on there. You want some of this pumpkin?
Yeah, pumpkin, please.
Now it's actually cooking.
Mm. Yeah. Should have put that one. This one. Yeah, you put that one.
Ooh, ooh. That's actually scorching. Gonna have to keep an eye on it now. Oh, that's a slippery little, slippery little bugger. There you go. Turn this mofo over.
อื ม
Oh, there's a One right there. I think put this meat on there, it's gonna just cook right up too fast. Put it on the side, put the vegetables in the middle.
กระเทียม
Mm. Yeah, that Unico sausage you got is pretty garlicky.
I think it's a bit
Yuyaku.
hot. It's a little bit salty.
Yeah, you're probably right. Well, like I said, I feel I think you could probably look at some of the ingredients on there and kind of make up one of your own that would be pretty good.
Actually, I yeah, I actually like the sesame one.
Go figure. Never let you take my advice, but
Huh? Take your time. กินหอนๆไปเนี่ยพี่น้องหูน้ำตาไหล
I kind of like the Gyuyaku one, and I kind of like the, I, I like both of them actually. But I think we need more stuff on there.
More meat.
Probably need more meat on there. I didn't get any of those mushrooms.
Actually, the the beef is pretty good.
Yeah, well, I mean, that's kind of like your whole reason for doing it, right? For those things.
Yeah, the one that I just got today from the Chinese store. Even though it's a little bit expensive, but it's thin, fatty.
I was just getting ready to say, well, you know, once in a while, but I mean, actually, lately it hasn't turned into like once in a while.
<laughs>
It's been kind of like every time.
I put a little bit of, I marinate um this tube steak
I don't think we put any of that on there.
a little bit, but
Zucchini.
since we're gonna eat with the sauce, so I didn't put a lot of sauce. Woo!
Hi, Chunky.
Smoky. คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้อง อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วก็ง่วงเนาะบัดตอนนี้ <laughs> ก็ถึงเวลานอนแล้วก็หวังว่าพี่น้องคือสิม่วนสิซื่นอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามและการรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ